สวัสดีครับหลังเกมนะครับ เกมนี้เนี่ยก็จะโพสต์หัวคลิปว่าอลิสจัดให้นะครับเพราะว่าสามประตูหลังเนี่ยอลิซงเบเกอร์เนี่ยต้องรับผิดชอบแบบเต็มๆเลยนะครับโอเค รูปเกมเนี่ย liverpool เนี่ยสู้ได้นะแต่ว่าเกมมาเปลี่ยนเพราะ human error นะครับ การจ่ายบอลแบบอนุบาลหลายคนที่ชื่นชมว่าอลิซงเบเกอร์เนี่ยจ่ายบอล เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีนะครับ แต่ถ้าคนสังเกตดีๆเนี่ย วิธีการเล่นวิธีการจับบอลวิธีการออกบอลเนี่ยมันไม่เหมือนคนที่เล่นบอล ด้วยเท้าเนี่ยจนชำนาญจนคล่องนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ผู้รักษาประตูมือสองของทีมชาติบราซิล เอเดซอนเนี่ย ใช้เท้าเนียนกว่าเยอะนะครับแม้กระทั่งควีฮินคาเลเฮอร์เนี่ยก็ใช้เท้าเนียนกว่าเยอะ แต่ใจให้พูดเนี่ย ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าระหว่างเกมนะตอนโดนลูกที่สามแล้วเนี่ย ก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยอลิสทำไมไม่ป่วยต่ออีกสักหน่อยวะ เพราะว่าเกมนี้มันเห็นชัดเลยว่า เกมมันเปลี่ยนเพราะ ความผิดพลาดของอลิซงเบเกอร์ คนเดียวเต็มๆนะครับ ทำให้ผมคิดเปรียบเทียบ นี่เป็นอลิซงหรือคาริอุสกันแน่ อ่ะเรามาดูรูปเกมดีกว่านะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ย แมนซิตี้เนี่ยก็พยายามที่จะชิงจังหวะ press นะครับก็คือต่างฝ่ายต่าง press แล้วก็ชิงจังหวะ ไม่มีใครครองบอลได้ต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งผ่านไปสักประมาณยี่สิบนาทีเศษๆนะครับ liverpool ก็ค่อยๆยกระดับขึ้นมาแล้วก็ครองเกมได้ แล้วก็จากนั้นนะครับ liverpool ก็มีจังหวะสวยๆหลายหน ดูจากครึ่งแรกเนี่ย โมเมนตัมมันเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคว่า ในรูปเกมเนี่ยนะครับครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองฝ่ายต่างก็ยิงประตูไม่ได้นะครับแต่ว่านาทีที่สามสิบหกเนี่ยมันก็เกิดความผิดพลาด คือ จุดบอดอย่างหนึ่งก็คือใน การที่จะสกัดกั้นเนี่ยการที่จะเข้า tackle การที่เขาจิ้มบอล หรือจะบีบหรือเบียดเนี่ยนะครับ สเตอร์ลิงเนี่ย เล่นค่อนข้างสบายเมื่อเจอกับเทรนต์ คือเทรนต์เองเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ จุดอ่อนในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับในเรื่องการดวลตัวต่อตัวเนี่ยกับคู่ต่อสู้นะครับ เกมนี้เนี่ยก็ไม่พยายามเข้าชิดด้วยส่วนหนึ่งก็คือเพราะพะวงด้วยนะครับ พะวงว่าคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับที่มีตัวเติมคือแมนซิเนี่ยตัวเติมเยอะ แล้วก็พอยืนห่างปั๊บก็เลยทำให้สเตอร์ลิงเนี่ย ผ่านเข้ามาแล้วก็มาเจอฟาบินโญซึ่งซ้อน ฟาบินโญก็ เข้าบอลไม่ละเอียดนะครับก็มีการดีดส้นเนี่ยเข้าไปดักทางสเตอร์ลิง ดูจาก การทรงตัวของสเตอร์ลิงเนี่ยเริ่มมีอาการเสียการทรงตัวแล้ว แต่ว่า ฟาบินโญ่เนี่ย ยกขาไปดักอย่างนั้นลูกนั้นก็เป็นจุดโทษซึ่ง วี อาร์ ก็ยืนยันนะครับแล้วก็เป็นจังหวะการดวลกันของกุนโดกัน แล้วก็อาริซงซึ่ง กุนโดกันเนี่ย มีแผนไว้ในใจอยู่แล้วว่าจะยิงยังไงนะครับ แล้วก็ยิงแบบที่ตัวเองตั้งใจนะครับก็คือ เข้าไปถึงปั๊บ ก็กะยิงเลยว่าเสยมุมบน ซ้ายมือของตัวเองนะครับ สับหักข้อแต่ว่าการวางเท้าเนี่ยมัน หน้าเท้าบังคับไม่ดีพอนะครับ ลูกมันก็เลยเหินข้ามคานไป ภาพเก่าๆสมัยเดอะบรอยเอยไม่ว่าจะเป็น เคซุสไม่ว่าสเตอร์ลิงเนี่ยนะครับไอ้ลูกยิงลูกจุดโทษเนี่ยพลาดเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้ครึ่งแรกเนี่ย liverpool เนี่ยยังไม่ผิดพลาดอะไรก็ยังรักษาสกอร์ไว้ได้อยู่ก็คือ ศูนย์ศูนย์ นะครับ การครองบอลก็ค่อนข้างดีนะครับ liverpool ครองบอล ห้าสิบสี่ แมนซิตี้ครองบอล สี่สิบหก นะครับโอกาสยิง liverpool ก็ได้ยิงเยอะนะครับแล้วก็เข้ากรอบสวยๆเลยนะครับ เกมนี้ถือว่าโอเคเล่นได้ดีเลยแหละครึ่งแรกเนี่ยตัวที่เล่นได้ดีเลยผมชอบเลยนะก็คือเทรนต์นะครับแล้วไม่พูดถึงเกมรับนะเกมรุกเนี่ยบอลเปิดจากเทรนต์เนี่ยได้ลุ้นตลอดนะครับ เฮนโดนะครับเล่นดีนะครับไวนาดุมโจนส์นับในแดนกลางแล้วก็ข้างหน้า เอฟ เอส เอ็ม ก็เคลื่อนที่ดีๆ การบีบคู่ต่อสู้ pressing ดีนะครับแล้วครึ่งหลังแหละนะครับมันก็เริ่มเห็นความผิดพลาด แล้วก็ประตูมันก็มาเลยนะครับนาทีที่ สี่สิบเก้า ก็เป็นจังหวะของสเตอร์ลิงอีกแล้วครับก็คือพาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับ ในส่วนของเทรนต์เองเนี่ยก็ไม่เข้าไปจัดการ จริงๆเนี่ยถ้าดูวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยคล็อปเนี่ยจะให้ตัวที่เป็นผู้เล่นในแดนกลางหรือข้างหน้าเนี่ยนะครับมาช่วย โดยให้ กองหลังแท้ๆเลยเนี่ยอย่างเทรนต์เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่คอยเก็บจังหวะสองแต่เนี่ยก็คือให้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งมันยากมากเลยนะครับที่จะป้องกันสเตอร์ลิงคือความเร็วด้วยนะครับแล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยมี balance ร่างกายค่อนข้างดีก็พาบอล ไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็แปะบอลให้นะครับ ให้โฟเดน โฟเดนก็ยิงเลยนะครับ ยิงสวยมากลูกนั้นนะครับยิงอัดเข้าไปแต่ว่าอาริซงเนี่ย ปัดได้ แต่ไอ้ลูกปัดเนี่ย มันก็ยังไม่ดีพอนะครับคือมันตกอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ ผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยก็เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเยอะอยู่แล้วนะครับที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักอยู่ในกรอบหกหลานะครับก็เป็นกุลกันนะครับที่อยู่ใกล้ๆก็จิ้มบอลเข้าไป ก็เป็นทีมเยือนเนี่ยนำ หนึ่งต่อศูนย์ แล้วก็ ถัดจากนั้นนะครับในนาทีที่หกสิบสองเนี่ยก็เป็นการไถ่บาปของเทรนต์นะครับเป็นจังหวะขึ้นบอลซึ่ง เทรนต์เองเนี่ยขึ้นบอลทางริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็เกมนี้เนี่ยเปิดบอลที่สวยหลายหนนะครับ ก็เปิดบอลในลักษณะที่ให้โมเนี่ยเคลื่อนที่ไปชิงจังหวะนะครับ กับรูเบนดิอาสซึ่งเป็นกองหลังที่รับการชื่นชมมากๆ ก็และเป็นดิอาสเนี่ยถึงบอลก่อนแต่สัมผัสบอลแรกไม่ดีพอนะครับบอลมันกระฉอกพอห่างตัวปั๊บ โมก็ฉกเลยแล้วก็ speed เข้ากรอบเขตโทษดิอาสก็พยายามตามเหนียวนะครับ โมเนี่ยก็อ่านอยู่แล้วนะครับถ้าเหนียวเนี่ยก็ทิ้งตัวเลยนะครับ ภาพจาก วี เอ อาร์ ก็ยืนยันนะครับว่า ลูกนี้เนี่ยมันก็ มีสัมผัสที่มันมากพอที่เป็นจุดโทษแล้วโมก็ยิงยิงดีด้วยนะครับ ยิงไปคนละทางกับ เอเดซอนซึ่งพุ่งไปพยายามพุ่งไปนะชิงจังหวะพุ่งไป แต่ว่าลูกยิงของโมเนี่ยทั้งแรงนะครับแล้วก็อยู่ในทิศทางซึ่งมันเป็นคนละทางกับลูกพุ่งของเอเดซอนนะครับก็เป็นเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในนาทีที่ หกสิบสองนะครับเราเสียประตู นาทีที่สี่สิบเก้านาทีหกสิบสองก็มาตีเสมอแล้วจากนั้นก็เป็นช่วงของการแจกนะครับ จังหวะที่มัน ทำให้รูปเกมของเราเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนเพี้ยนไปก็คือการเปลี่ยนตัวเอามิลเนอร์กับ บิ๊กชักนะครับลงสนามโดยเอาเตียโก้กับเคอร์ติสโจนออกซึ่งทั้งสองคนเนี่ย เคอร์ติสโจนเนี่ยผมว่าเล่นได้น่าประทับใจเลยแต่พอออกปุ๊บก็คือกะเผด็จศึกแหละนะครับแต่มันทำให้สมดุล คือผู้เล่นมันเริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับมันก็เลยเสียไปโอเคเตียโก้เนี่ยเข้าใจว่าเตียโก้เนี่ยเจอใบเหลืองแล้วนะครับ พอจากนั้นเลยนะครับก็ เป็นจังหวะเสียประตูจากลูก set piece นะครับเพราะว่า เป็นจังหวะฟาวล์ของฟาบินโญซึ่งก็ไปตัดโฟเดนนะครับ แล้วก็เป็นกุนโดกันเนี่ย แปะคืนมาให้โฟเดนเปิดนะครับ ก็เปิดไปทางเสาไกลนะครับเปิดไปจุดเกรงใจระหว่างกองหลังกับ ผู้รักษาประตูแล้วก็เป็น ดูเหมือนจะเป็นสโตนนะครับยิงเข้าไปแต่ วี อาร์ เช็คมากระลำหน้านะครับแต่ จากนั้นอีกสองนาทีนะครับนาทีที่เจ็ดสิบสามก็เป็นประตูจริงๆเลยของทีมเยือนก็เป็นการเริ่มแจกแล้วนะครับอลิสเริ่มแจก แจกด้วยการจ่าย ลูกไปที่แรกมันก็ติดแล้วนะครับแต่ว่าโอเคเราก็ยังอุตส่าห์ไปแย่งบอลมาได้นะครับแล้วก็ ฟาบินโญเนี่ย เงยหน้าไปก็ถูกผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยตามเข้ามา press ก็เลยหันกลับคืนไปแล้วก็จ่ายบอลแบบนิ่มๆน้ำหนักก็คือพยายามให้เพื่อนเล่นง่ายสุดนะครับอลิสก็เล่นง่ายจริงนะครับคือได้บอลมาเนี่ยก็ไม่บอลนี่ไม่ต้องล้นอะไรเลยคือจับบอลง่ายๆแล้วก็จ่ายบอลแบบง่ายๆเหมือนกันนะครับไปหน้ากรอบเขตโทษแต่ไปเข้าเท้าโฟเดน ตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่ใกล้โฟเดนโฟเดนก็พาบอลทะลุเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับ คือคนที่อยู่ใกล้ขยับเข้ามาก็ จังหวะมันเสียเปรียบแล้วนะครับโฟเดนเข้ามาจนใกล้ๆเส้นหลังแล้วเนี่ยก็หักเข้ามานะครับปาด ขนานเส้นเข้ามานะครับตรงนั้นเนี่ย ผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยนะครับก็เติมเข้าไปอยู่สองคนนะครับแล้วก็เป็นกูโดกันนะครับก็เข้าไป tap in ง่ายๆ ก็เป็นประตูแจกโชคนะครับคราวนี้สองประตูต่อหนึ่ง แล้วผู้เล่นเราเนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะนะครับ อาการเริ่ม มาและภาษากายเริ่มออกแล้วนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยก็อลิสกลัวไม่หนำใจก็แจกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการ จ่ายบอลคือบอลนี่ก็จ่ายง่ายๆเลยนะครับคือมีตัวเลือกเยอะแยะเลยหรือไม่งั้นถ้าไม่มั่นใจก็นู่นเลยแต่ออกข้างสนามไป แต่ปรากฏว่าก็จ่ายไปเข้าเท้าแบร์นาโดซิลบาซึ่งก็ไปยืนบังการจ่ายบอลนะครับ ไปยืนดักทางฝั่งแบ็กซ้ายของเรานะครับแล้วก็ บอลเนี่ยถ้าจ่ายตรงแบ็กเนี่ยยังไงแบร์นาโดเนี่ยก็ไม่มีทางตัดบอลได้แต่ ทิศทางเนี่ยมันต่างกันชัดเจนมากแล้วก็ไปจ่ายบอลเข้าเท้าแบร์นาโดซิลบา แบร์นาโดซิลบาก็พาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษอลิสก็ด้วยความตกใจก็โถมเข้าไปนะครับพอโถมเข้าไปแบร์นาโดซิลบาก็ตักปั่น นะครับด้วยตัวเอง เปิดด้วยซ้ายด้วยสะดวกเลยนะครับเปิดเข้ามา ง่ายๆเลยนะครับก็เป็นกุโดกันนะครับ เออเป็นเซอร์ลิงนะครับที่โถมเข้าไปแล้วก็เสียบหัว จิ้มแบบง่ายๆเข้าไปก็คิดว่าจะจบแล้วแพ้ สามหนึ่ง ก็เอาวะหรือจะได้ สามสอง liverpool ก็ดูจะเหมือนจะขึ้นแต่ว่าแรงหมดจริงๆนะครับเพราะ press เยอะ แล้วนาทีที่แปดสิบสามก็คือห่างจากประตูแจกลูกแรกกับลูกที่สองเนี่ยนะครับ แจกลูกแรกเจ็ดสิบสามแจกลูกที่สอง เจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็นาทีที่แปดสิบสามก็เป็นจังหวะความมั่นใจนะครับก็คือบอลของแมนซิตี้เนี่ยก็เหมือนกับจะเล่นนี่แหละที่ชึ่งแหละ แต่แล้วก็เราเอาขึ้นเกมมาหน้ากรอบเขตโทษโฟอ่าซึ่ง ตรงหน้ากรอบเขตโทษก็มีเคซุสซึ่งถูกเปลี่ยนลงไปนะครับเคซุสได้บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็ ขยับไปขยับมาเอาหันไปริมเส้นเปิดเลย ทิ้งไปริมเส้นโฟเดนโอ้โหมีพื้นที่เยอะมากนะครับคือผู้เล่นของเราเนี่ยมันเริ่มสับสนแล้วนะครับคือตัวที่เล่นแล้วเข้าจังหวะแล้วรู้ว่าจะต้องยืนยังไงเนี่ยถูกเปลี่ยนออกมาแล้ว ตัวที่ลงเนี่ยก็ยังจับจังหวะไม่ได้แล้วก็มาโดนเสียอีกสองประตูคราวนี้ ความเข้าใจตำแหน่งเนี่ยหายไปหมดเลยแล้วก็นั่นแหละนะครับโฟเดนก็พาบอลจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับ จี้หาเจร็อบโบเสร็จจากนั้นก็ โยกหลอกแล้วก็เกี่ยวเข้าซ้ายปั๊บก็ยิงตุ้มเลยแสกหน้าอลิสนะครับแจกของขวัญอีกหนึ่งดอกให้อลิสนะครับเป็นการแจกคืน แล้วก็หลังจากนั้น liverpool ก็เริ่มนักเตะของเราก็เริ่มมีอาการหัวร้อนเทรนต์นี่เห็นชัดนะครับว่า ก็ไม่ตั้งใจจะเล่นบอลสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็พยายามจะชวนทะเลาะคือ ถ้าเล่นแบบในช่วงที่สกอร์มันยังสูสีกันอยู่เนี่ยผมว่าก็ยังไหวอยู่นะครับแต่ว่าสภาพร่างกายเป็นรองแล้ว ก็เป็นสกอร์ที่ออกมาก็คือหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ทำให้นึกถึงภาพในนัดชิง ยู ซี แอล นะครับ ที่ ยูเครนนะครับ ลอริสคาริอุสแจกยังไงเนี่ยผมว่าภาพนั้นเนี่ยมันลอยออกมาเลยว่า นี่แหละอาริซงกับคาริอุสไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ ให้คะแนนเนี่ยเราก็เห็นภาพกันอยู่หลายๆคนเนี่ยให้คะแนนอาริซงเนี่ยผมให้ไปแค่สองนะครับจริงๆไม่ควรให้กันเลยด้วยซ้ำไป คือพลาดอนุบาลมากจริงๆนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นมือหนึ่งทีมชาติบราซิลนะครับ ราคาที่ซื้อมาก็ระดับสถิติโลกนะครับหกสิบล้านนะครับ แต่ว่า ทั้งสองลูกเนี่ยมันพลาดแบบคือไอ้ลูกแรกเนี่ยพลาดสองจังหวะติดๆกันด้วยนะก็คือ จ่ายไปพลาดทีแรกแล้วเพื่อนช่วยเซฟมาให้แล้วนะครับแล้วก็จ่ายไปพลาดอีกทีหนึ่งนะครับอลิสเนี่ยไม่รู้จะให้คะแนนยังไงจริงๆนะครับก็คือสองนี่ยังน้อยไปนะครับ ถัดมาโอเค ฟาบินโญ่ก่อนนะครับคนที่คะแนนน้อยที่สุดคือด้วยสถานการณ์เจ้าตัวไม่ใช่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพอยู่แล้วนะครับก็ ในจังหวะที่ไปฟาวล์สเตอร์ลิงนั่นก็ใช่นะครับแล้วอีกหลายๆจังหวะ อ่านไม่ออกนะครับว่าเพื่อน ไม่มั่นใจ แล้วก็ก็พยายามจ่ายบอลง่ายๆให้เพื่อนเล่นแหละนะครับ แล้วตัวฟาบินโญ่เองเนี่ยการยืนตำแหน่งก็ผิดพลาดอยู่พอสมควรจังหวะซ้อนเทรนต์ก็ไม่ค่อยดีนะครับทำให้สเตอร์ลิงเล่นง่าย ก็ ตัวฟาบินโญ่เองเนี่ยผมให้ไปที่ห้าแล้วกันนะครับคือส่วนที่ดีก็มีอยู่นะครับแต่ว่าด้วยธรรมชาติของกองกลาง คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอีกคนหนึ่งเฮนโดเนี่ยนี่คือ key สำคัญเลยคือตัวที่ เป็นตัวเซตเกมรุกแล้วก็เปิดเกมเนี่ยได้เสียในช่วงครึ่งแรกเนี่ยหลายหนเลยนะครับจ่ายบอลที่สวยก็คือบอลเปิดจากเซนเตอร์เนี่ยก็คือ key สำคัญในครึ่งแรกแล้วก็เป็นบอลที่ดีด้วยนะครับ ทั้ง สองสาม ลูกที่อลิสแจกเนี่ย เฮนโดก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันคือโดยธรรมชาติตัวเองเป็นกองกลางด้วยแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่มันมันเยอะมากเลยนะครับ เฮนโดเองเนี่ยผมให้ไปที่หกแล้วกันนะครับจริงๆนี่คือเด่นมากอยู่แล้วล่ะแต่ว่า คือเกมนี้เนี่ย มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ แบ็กสองข้าง เจ้าร็อบโบเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มต่ำต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ อาจจะเป็นเพราะสภาพร่างกายเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ทุ่มเทมากๆนะครับ ก็ เจ้าร็อบโบเนี่ยถ้าให้คะแนนเนี่ยเกมนี้เนี่ยก็ต้องให้คะแนนไป สัก ตีท่าห้าแล้วกันนะครับ ห้า ห้าจุดห้าแล้วกัน ฝั่งเจ้าหนูเทรน ถ้าตัดในมุมของการต้องดวลกับสเตอร์ลิงแบบเดี่ยวๆนะคือปกติแล้วเนี่ย ด้วยวิธีการจัดการเกมรุกกับคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับคล็อปจะให้ผู้เล่นในตำแหน่งอื่นเนี่ยไปช่วยแบ็คไปช่วยกองหลังนะครับไม่ให้กองหลังนี่ดวลเดี่ยวๆกับคู่ต่อสู้ แต่ว่าเจอสถานการณ์เดี่ยวๆกับสเตอร์ลิงเนี่ยหลายหนนะครับเจ้าหนูเทรนต์ก็หมดปัญญาแต่บอลที่อันตรายสุดๆเลยก็เกิดจากเทรนต์เยอะสุดนะครับ ถ้าให้คะแนนเทรนต์เนี่ย คือ ดวลสู้สเตอร์ลิงไม่ได้เนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถือว่าอนุโลมนะครับเพราะตัวช่วยเนี่ยก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่เข้าไปช่วยได้จริง แต่ลูกที่จะเปิดได้เสียเนี่ยนะครับจากเทรนต์เนี่ยเยอะเลยเปิดให้มาเน่มง แล้วก็มงคุมหัวไม่ไม่ดีพอนะครับแล้วก็เปิดให้ซาร่าพาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ได้จุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นเทรนต์เนี่ยผมก็ให้ไประหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หก ให้ไป หก แล้วกันนะครับ คือไม่รู้จะโทษเทรนต์ยังไงนะครับ ด้วยระบบและวิธีการเล่นเนี่ยมันควรจะมีการจัดการแบบนี้ เตียโก้นะครับเตียโก้เนี่ยผมให้ไปที่ ห้าจุดห้า แล้วกันคือเตียโก้เนี่ย คือบางทีเล่นเสี่ยงเกินไปนะครับคือเสียใบเหลืองเนี่ยทำให้ตัวเองเล่นยากตั้งแต่ต้นนะครับนาทีที่สองก็โดนแล้วนะครับ ไปเข้าบอลแล้วก็ไป เตะเอาเปโดรซิบาร่วงลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นค่อนข้างยากนะครับโอเคจังหวะจ่ายบอลอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ การบีบเกมถ้าพูดถึงว่าเป็นเซตกองกลางที่มีเฮนโดมีไวนาดุมมีมิลเนอร์เนี่ยการบีบเกมจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่า ในกรณีของเตียโก้ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับแต่ฟอร์มเกมนี้เนี่ยผมก็ให้ไปที่ ประมาณสัก ห้าจุดห้า แล้วกันนะครับเคอร์ติสโจนเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบอะไรกับการพ่ายแพ้ในเกมนี้เลยเพราะว่าถูกเปลี่ยนออกก่อนก่อนที่จะเกิดดราม่านะครับเพราะพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็เกิดการสับสนในการประสานงานกันเคอร์ติสโจนเล่นดีดีดีเลยแหละประทับใจเลยผมชอบเลยนะครับ ในหลายจังหวะโอเคแต่ว่า ความห้าวความ มุ่งมั่นที่จะจบสกอร์จากนอกกรอบเนี่ยไม่เหมือนช่วงที่ขึ้นมาใหม่ๆนะครับก็คือ อาจจะถูกสอนว่าให้เฮ้ยผ่านบอลก่อนผ่านบอลก่อนนะครับก็เลยทำให้เสียธรรมชาติตรงนี้ไปแต่ภาพรวมก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมากที่สุดแล้วในแดนกลาง ผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ ให้ได้เพราะว่า ก่อนที่จะเกิดมหกรรมแจกโชคเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยอยู่ใน จังหวะการเล่นแล้วก็ฟอร์มที่ดีด้วยนะครับก็ถือว่า เด่นที่สุดแล้วในแดนกลางทั้งในแง่เกมรับเกมรุกนะครับไวนาดุมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ครองบอลได้เหนียวแน่นแต่จังหวะจ่ายบอลของไวนาดุมก็เงอะเงอะงะเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเกมมาเนี่ยแล้วก็ข้างหลังมัน ทำพลาดโดยเฉพาะผู้รักษาประตูเนี่ยก็เลยทำให้ไวนาดุมเนี่ยก็หมดแรงไปเป็นผู้เล่นที่วิ่งเยอะสุดแล้วผมว่านะครับ แต่ไวนาดุมเองก็ ผมให้คะแนนเต็มที่ก็คือหกอ่ะเพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าไวนาดูมในแดนกลางก็ถือว่าเล่นโอเคเลยบีบผู้ต่อสู้ได้ดีแหละนะครับ ข้างหน้า เอฟ เอส เอ็ม ผมว่าก็เล่นได้ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะครึ่งแรกนะ ถ้าเอาเฉพาะคะแนนครึ่งแรกแต่ละคนเนี่ยอยากให้เจ็ดเลยนะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ย โมเนี่ยค่อนข้างหายไปนานเลยจนกระทั่งนี่แหละเป็นลูกแก้ตัวของเทรนเนี่ยที่จ่ายไปลูกนั้นนะครับแล้วก็โมก็ได้หลุดเข้าไปแล้วก็ เรียกจุดโทษแล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับ โมเนี่ย ให้ได้หกคือข้างหน้าเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะต้องบ่นละคือวิ่งก็เยอะนะครับบีบก็ดีนะครับข้างหน้าให้หกได้ทั้งสามคนเลยนะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปเนี่ยผมให้ ห้าก็ยังเยอะไปนะคือทั้งคู่เนี่ย คือมันไม่สามารถที่จะชดเชยการสูญเสียแดนกลางจังหวะในแดนกลางเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถชดเชยได้เลยแมนซิตี้เนี่ย เขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวก็เพราะว่าเขากลัวเสียจังหวะในแดนกลางนี่แหละแต่เราก็เปลี่ยนไปสองตัวนะครับ เป็นจังหวะเหมือนที่ต้องการจะเผด็จศึกแต่ว่าประมาทเกินไปนะครับ ก็ให้ไปห้าแล้วกันทั้งสองตัวนะครับที่ถูกเปลี่ยนลงไป คือมันอยู่ในสภาพที่ มันยังจับจังหวะ ของเพื่อนๆไม่ได้นะครับแล้วก็คู่ต่อสู้เนี่ยก็อาศัยจังหวะนี้ด้วยคุณภาพของแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับ เกมนี้ สำหรับคล็อปเนี่ยผมให้ไปแค่ห้านะครับ คือครึ่งแรกเนี่ยโอเคแล้วนะครับถ้าฝืนแล้วก็วัดหน่อยๆนะครับก็คือยอม แล้วค่อยๆเปลี่ยนทีละคนเนี่ยมันจะพอไหวนะครับแต่เปลี่ยนเยอะจนกระทั่งสมดุลของเกมเนี่ยมันเสียไป คือพอเปลี่ยนสองคนปุ๊บเราก็มาเสียประตูเลยไงนะครับ หลังจากนั้นนี่แค่ สองสาม นาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคล็อปเนี่ย มีปัญหาเรื่องการแก้เกม แต่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับคือเล่นกับแมนซิตี้เนี่ย มันไม่เปิดโอกาสให้เราได้พลาดหรอกนะครับแต่เราพลาดเยอะแล้วก็ human error เยอะนะครับ ถ้าใจอยากเนี่ยย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยอยากให้อาริซงเนี่ยป่วยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้คนอื่นเล่นดีกว่านะครับไม่อยากเห็นอาริซงเนี่ย ออกมาอยู่ในสภาพนี้นะครับมันดูแล้วหดหู่มากเลยนะครับ เกมนี้ ก็เป็นตัวชี้วัดแล้วว่า liverpool เนี่ย bye bye แล้วนะครับกับแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ต้องไปป้องกงป้องกันแล้วครับตอนนี้พยายามรักษาตำแหน่งใน ตำแหน่ง top four แล้วก็ไปโฟกัสอยู่ที่รายการที่เหลือก็คือ ยู ซี แอล นะครับ นะครับสวัสดีครับ